ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ ไปฮะไปฮะโอ้โหปณีประนอม <laughs> เอาละกล่องนี้น่าสนใจหมื่นแสนล้านอยู่กับใครสักคนหนึ่งในนี้นะฮะอยู่กับใครสักคนหนึ่งนี้เปลี่ยนไหม <laughs> พี่เมื่อกี้ที่แย่งกันมาเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมคือในนี้มีโชคชั้นร้อยสองแล้วล่ะสองแล้วล่ะที่ได้ธรรมดาแต่มีอีกสามคนที่ <laughs> พี่พี่หนึ่งเขายื่นยื่นดิวมาเปลี่ยนไหม เปลี่ยนปะ เปลี่ยนปะ เอาเปลี่ยนเปลี่ยนปะ เอาเปลี่ยน <laughs> คุณผู้ชมครับและเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ว่าพี่หนึ่งเปลี่ยนอะไรมานะฮะ เป็นเสียงเฮที่ <laughs> ค่อนข้างจะป่วยมากๆเลยทีเดียวนะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะนี่คือความน่ารักของเพื่อนช่างภาคใต้นะครับและตอนนี้ยืนอยู่กับนี่สุดรักสุดสวัสดของผมนะครับพี่หนึ่งของเรานะฮะได้มะกรูด เคยตีกอล์ฟไหมฮะ
ไม่เคย
ทุกอย่างมีครั้งแรกเสมอวันนี้พี่หนึ่งต้องตีกอล์ฟฮะนี่คือลูกกอล์ฟ ไม่จับเวลาเลยนะเอาแบบเน้นๆเลยเน้นๆเลยนะฮะตีลูกกอล์ฟลูกนี้ให้เข้าเป้านู้นขอแค่สามลูก ขอแค่สามลูก ขอไม่ได้ ขอแค่สามลูกตอนนี้มีห้าขอแค่สามลูกแต่ว่าแต่ว่าก่อนที่จะไปวัดฝีมือเรามาวัดดวงกันก่อนไพ่ในนี้ทั้งหมดนะครับมีอยู่สามแต้มก็คือห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้าตอนนี้พี่หนึ่งมีโอกาสห้าลูกแล้วนะ ถ้าเลือกได้เจ็ดหรือเก้าผมเพิ่มให้ตามนั้น โอเคไหมฮะ
เดี๋ยวสามลูก
เอาสามลูกเท่านั้นพี่หนึ่งถือนะครับเดี๋ยวผมจะสับแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้วัดดวงกับผู้ชายคนนี้นะฮะ เป็นผู้ชายที่ผมคงจะลืมเขายากนะฮะในชีวิตนี้นะและเมื่อกี้เรื่องราวเขาเยอะเหลือเกินกล่องนี้ไปเปลี่ยนกับพี่เจี๊ยบมาด้วยเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันว่าได้อะไรพี่หนึ่งเลือกเลยครับพี่ ขอให้ได้เก้าครับผม เฮ้ย สับใหม่นะฮะสับทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะครับพี่เอ๊ะทำไมพี่ พี่นี่ไม่เคยอยู่ในกฎในเกณฑ์เลยนะครับอันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเลือกแล้วนะฮะเป็นห้าครับ เสียเสียดายเงี้ยเสียของนะ ให้อีกครั้งหนึ่งเอาไหมฮะ อีกครั้งเอาไหมฮะ โอ้ยเอาสิครับเอาอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งโอ้ยพวกเขาเยอะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมคงจะไม่กล้าอะไรกับเขามากมายเอานี้เลยนะ และอีกใบหนึ่งของเขาโอ้ นี่เขาเรียกว่าใช้โอกาสเป็นใช้โอกาสเป็นหลังจากห้านี้หมดไปเรียบร้อยถ้ายังไม่พิชิตได้อีกสี่จะมาวางตรงนี้ โอเคไหมครับไม่มีซ้อมนะครับเพราะเก้าเม็ดนะครับเม็ดแรกเริ่มครับขอแค่สามเท่านั้นเออนี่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  ไม่งั้นวงสวิงมันจะลำบากเออเน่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 เอาละฮะ สามขอสามลูกเปิดเปิดก่อนเล่นเล่นเล่นก่อนเปิดครับ เล่นค่อยเปิดทีหลังนะอ่าเอาละฮะคุณผู้ชมครับเม็ดแรก โอ้มีการเล็งด้วยนะ โอ้โหตายแล้วฮะ เม็ดแรกโอ้เข้าไปแล้วครับผมโอ้เข้าไปแล้วนะฮะ เป็นประตูไปอย่างสวยงามเป็นประตูไปอย่างสวยงามนะครับ
เข้าประตูนู้นเปล่าอ่ะ
ไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะ
ผมผมเล็งประตูอ่ะ
เรา เราเข้าหลุมให้ให้สุดหล่อปิดประตูเลยครับไม่งั้นจะเป็นข้ออ้างของผู้ชายคนนี้นะฮะ เม็ดที่สองขอสามเม็ด เม็ดที่ <laughs> ไม่คุณผู้ชม แถวบ้านผมเรียกปลิ้นนะฮะ ตีปลิ้นเลยนะ เอาอีกทีนึงอีกทีนึงอายเขาจริงๆอ้าวเม็ดที่สองนะฮะ เหลืออีกแปดเม็ดนะครับโอ้โห ไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับเม็ดที่สามครับไปต่อเลยฮะ คราวนี้เริ่มจำวงสวิงได้แล้วครับโอ้โหตีมั่วซั่วเลยนะฮะเม็ดที่สี่ โอ้โห คุณผู้ชมครับผมเล่นเกมนี้มานานนะฮะไม่เคยเห็นใครตีได้ไกลขนาดนี้เลยนะฮะเม็ดที่ห้าครับ เม็ดที่ห้าโอ้ คุณผู้ชมมาดู ผมไม่ได้จับเลยนะ อยู่นี่ โอ๊ยแต่เมื่อกี้มันเลี้ยวนะมันเลี้ยวเข้าไปเลยนะ ให้ไหม ให้ไหม หนึ่งแต้มครับรับไปก่อนเลยนะฮะหนึ่งแต้มครับสุดหล่อครับเอามาวางอีกสี่ เอามาวางอีกสี่ พี่หนึ่งครับขออีกสองมีโอกาสอีกสี่ขออีกสองครึ่งต่อครึ่งนะฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยววางก่อนนะฮะวางก่อนนะฮะ ที่เหลือครับที่เหลือครับเออนั่นแหละฝั่งนู้นแหละครับอ่า อีกสี่นะครับคุณผู้ชมครับขอแค่สอง ขอแค่สองเท่านั้นขอแค่สองเมื่อกี้มันไซส์โค้งสวยมากเลยนะฮะ วิ่งเข้าไปนะครับดูลูกที่โอ้ย พลาดอีกได้ลูกเดียวนะฮะพลาดได้อีกลูกเดียวเท่านั้นพลาดไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ฮะเปิดก่อนเลยไหม อยากรู้
เอาเปิดเปิด
เอาเปิดก่อนเลยนะ ดู <laughs> ไม่กล้าใจไม่ถึงนะ เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับตีเป็นฮอกกี้เลยนะโอ้ตายแล้วอ่ะลูกนี้เหลือลูกนี้ไม่ต้องเล็งเลยนะถ้าเข้าให้เสื้อสิบตัว คุณผู้ชม มาดูกัน <laughs> มาดูกันว่าพี่หนึ่งของเราพลาดอะไรไป <laughs> และโชคชัดแสนอยู่นี่ครับ โอ้ตายแล้ว ไม่เล่นแล้วนะพี่ พี่พี่เจี๊ยบบอกเลิกเลิกนะฮะคุณผู้ชมครับก็เสียดายจริงเลยนะพี่หนึ่งของเราจากร้านอะไรครับผม
บิ๊กวันครับ
บิ๊กวันครับสุราษฎร์ธานีนี่เองนะร้านใหญ่อยู่แล้วทุกคนรู้จักนะฮะเบอร์โทรสักนิดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดเจ็ดสอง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 ห้าสามสามหก
เดี๋ยวขึ้นไว้ข้างล่างนะครับวันนี้นะครับพี่หนึ่งของเราก็ไม่สามารถพิชิตโชคชัดแสนของเราไปได้นะครับเดี๋ยวเกมหน้าครับปิดท้ายในช่วงแรกนี้พี่เจี๊ยบของเรานะฮะจะเป็นอย่างไรบ้างเราคงจะต้องมาดูกันต่อไปวันนี้ผมพี่หนึ่งและเพื่อนช่างพี่ไอภาคใต้ทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครั บ
ขอบคุณที่ช่วยหนุนหลัง ให้เราได้มีพลัง ให้เรามุ่งมั่นสรรสร้างสิ่งดีๆทุกอย่าง ให้กับคนดูคนไทย